เปิด
เปิดตู้เลย
ขออนุญาตเปิดตู้เลยครับผมนี่ครับ
ตู้ที่ใช้ย่างแล้วก็อบ
โอ้ สวัสดีครับครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food ครับ ในวันนี้ครับคอนเทนต์ที่ทุกคนรอคอยที่เราเคยเกริ่นคุยกันไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เรามาทำสถิติหมูหันหม่อมถนัดแดกแปดตัวแต่วันนี้ยิ่งใหญ่กว่าแล้วใหญ่โคตรๆเป็นหมูกรอบทองหม่อมถนัดแดกสองพันยี่สิบห้าครับผม
มึงอย่าเพิ่งตื่นเต้นไป
เธอว่าไงพี่
รอดูของจริงก่อน
เสื้อพี่น่ารักกันเนี่ยวันนี้
เออเดี๋ยวมีขายในตะกร้า
เสื้อน่ารักมากแอบแซวเสื้อนิดนึงงั้นเดี๋ยวเราเปิดตัวเลยไหมพี่
เอาเลย
อ่าเปิด
เปิดตู้เลย
ขออนุญาตเปิดตู้เลยครับผมนี่ครับ
ตู้ที่ใช้ย่างแล้วก็อบ
โอ้
พอแล้ว เป็นไง
โอ้โหพี่
ครั้งก่อนหมูหันแปดตัวไง
ตัวโคตรใหญ่
มันมันตัวเล็ก วันนี้หมูเป็น
อ่า ไม่เล็ก
ร้อยยี่สิบโล
ร้อยยี่สิบโล
ใช่ แล้วก็เอาตัดแต่งเรียบร้อย ก่อนย่างเนี่ย หมูสดเนี่ยสามสิบหกโล
สามสิบหกโล
แต่พอย่างเสร็จแล้วเนี่ยหายไปอีกสิบโล ก็เหลือมันยี่สิบห้ากิโล
อืม ยี่สิบห้าโล
อืม ทั้งแผ่นเนี่ย
มันก็ไม่น้อยอยู่ดีนะพี่อันนี้เป็นหมูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยได้ป่ะพี่
ไม่แน่ใจนะแต่ว่าตอนนี้เราใช้หมูดำในการย่าง
ไม่แน่ใจ หมูดำ
ใช่
โอ้หมูดำด้วยวันนี้ก็กินเป็นตัวเลยพี่
ใช้หมูดำ กูให้มึงหมดเนี่ย
กิน เอาจริงเหรอ
ต้องกินให้หมดอ่ะ ไม่หมดก็จ่ายตังค์โลนึงประมาณเจ็ดร้อย
เอาอีกแล้ว เล่นผมแบบนี้อีกแล้ว
เจ็ดเอาโลนึงเจ็ดร้อยแปดสิบบาทอ่ะ
อ่ะโลนึงเจ็ดร้อยเฮ้ยแต่แต่แต่ราคา
เอาเอาเดี๋ยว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 
อ่ะเดี๋ยวก่อนให้ดู
เอากดให้กดให้ดูกดให้ดู
โลนึง
เจ็ดร้อยแปดสิบคูณ
อ่าอันนี้ยี่สิบห้าป่ะพี่เอาหมื่นเก้า
ยี่สิบห้าหมื่นหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเอง
อืม
โอ้ยสบาย
สบาย
สบาย
สบายเดี๋ยวเราจัดไป เอฟ ซี ป่ะไปลุยกัน อ่าทีนี้ยังไงอ่ะพี่ยังไงอ่ะคือพอมันวางบนโต๊ะพี่
ก็ต้องแดกแล้วรู้ไหมว่าข้อข้อดีของหมูกรอบทองคืออะไร
มันใหญ่มาก ครับ
หนังมันจะแบบเป็นเกล็ดแล้วก็ยิบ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 มันไม่ได้ทอดไง
อ่า
มันไม่ใช่หมูทอดอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าแบบย่างอบ
อ่าย่างอบ
อ่า
อ่า
มันก็จะกรอบอยู่นาน
ยังไม่เคยกินซะด้วยส
ข้อิดีของการย่างอีกอย่างคืออะไรวะ
คืออะไรพี่
ไขมันจะน้อย เพราะมันลีนออกไปจนแทบจะไม่เหลือแล้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำคัญเลยอยู่ที่ผลลัพธ์
อ่า
ว่าจะเป็นยังไงว่า
ฟังเสียงฟังเสียง อือหือ
โอ้โหใหญ่จริง
<laughs> ใหญ่จริงๆพี่
ใหญ่จริงๆเดี๋ยวมาลองก่อน
โอ้โห
อืม
เสียง
อืมเอาเอาแค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อน
พี่ใช้คำว่าแค่นี้ แค่นี้เฮ้ยแล้วมันหนา
นะ
คือมันหนาด้วยหมูโอ้โห
เป็นไง
โคตรหนักพี่
แล้วก็เครื่องเทศเครื่องเทศก็แน่นด้วย
มันไม่ใช่แล้วเนี่ย โอ้โห หนาหนาใหญ่ๆเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้ก็คือส่วนหลังคอหลังคอเพราะตรงนี้คือหัวมันนะหัวมันเราเราก็ไม่ใช้
ครับ อ่านี่หลังโคอุ้ยแสดงว่าส่วนนี้มันเยอะสุดแล้วก็อร่อยฉ่ำแน่นอน
เราใช้ส่วนนี้ ดูดู ใช่ดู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 นี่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 
โอ้โห
ดูดูนี่แผ่นหนังเนี่ยมันฟูเป็นเกืล็ดเอาลองดิ
อ ม โอ้โห
กูนึกว่ากินข้าวเกรียบ
หมูกรอบมากพี่
เออ
อื
เออแต่ถ้าส่วนที่มันจะน้อยนะแถวนี้ นี่แผ่นหลัง
อ่า อันนี้จะมันน้อยหน่อยส่วนกลาง
แผ่นหลังแผ่นหลังพื้นท้องเนี่ย
อ่า
แถวแถวเนี้ยมันก็จะน้อยลงมาหน่อย
อันนี้เป็นส่วนมันน้อยที่สุดใช่ไหมพี่
อ่า
พื้นท้องโอ้โห
มันจะไม่หนามากเห็นไหมเนี่ยดูชั้นชั้นเนี่ยชั้นไขมันไม่ได้แบบใหญ่เหมือนตรงหลังคอ
อ่า อ่า ครับ
นะแต่ว่าตัวหนังเนี่ย
อ่า ครับ
เท่ากัน
ตัวหนังเหมือนกันนะครับ
เหมือนกัน
อือหือเหมือนกันพี่
ใช่ไหม นี่แหละจุดเด่นของหมูกรอบทองหนังจะต้องเป็นอย่างนี้
กรอบมาก ผมจะบอก เอฟ ซี ว่าคือแค่สองจานเนี้ยโคตรเยอะโคตรหนัก เกือบสิบกิโลได้เลยแค่สองนี่นะสองจานเนี้ย
เออ ใช่ ใช่
แหมพี่วันนี้ผมก็มอบเลยแล้วกันพี่ก็เอาทองไปเลยวันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ผมน่ากินไม่หมดพี่
ลองก่อนดิ
ลองลองก่อนลองก่อนมา
เออลองก่อน ไป
มาพี่มา
ต่อเลยมาต่อเลยยาวๆเลยมา
มาต่อเลยดิพี่ พี่
อืม
อ๋อ
อืม
นี่ผมเอาวันนี้พี่ผมชอบมันเยอะ
โอ้ย หนังระเบิดออกมาสวยงามอ่ะ
อื อ
ซอสแบบผงไชนีสบาร์บีคิวก็มี
ครับ
แล้วก็เป็นแบบซีอิ๊วหวานก็มีแล้วก็มีพริกเซี่ยงไฮ้ให้ด้วย แล้วแต่ว่าจะใช้อะไรกินอะไรอย่างพี่เนี่ยนะพี่จะกินอย่างนี้จิ้มก่อนแล้วก็ผง
อ่า
สักนิดนึง
อื้อหือ
เอางี้เหรอ
อร่อยมากพี่ อื้อหือโคตรอร่อย
อันนี้น่าจะมีสามโลได้ได้ไหมว่าเนื้อหนามีเนื้อหนามีมันมีหนังเนี่ยดูดิเนื้อเป็นไงรสชาติมีเครื่องเทศไหม
ถึงพี่ มีครับมีรสชาติเนื้อมีรสชาติอันนี้ก็เครื่องเทศจะชัดๆเลยใช่ไหมพี่เต็มๆนะครับผม
ใช่
โอ้โห โอ้โหคือหนังโคตรสุดอ่ะ
นะ หนังแม่งระเบิด
อือ
สวยงามอ่ะ
โอ้โหเนี่ยผมว่ากินแบบเนี้ยโอเคเลย <laughs> เอาภาพเอาภาพอ่าพี่อันนี้นะครับผมปาดไปแบบนี้
แล้วมึงแดกกันทำไมอ่ะ เอาภาพนะ
อ๋อ อือหือ จิ้มตรงนี้โคตรอร่อยพี่
อืม
เป็นรสชาติที่ไม่เคยกิน
อืม
โอ้ my god อันนี้คือเด็ดเบ็ดน้ำจิ้มทั้งหมดของพี่จะกินแค่สามตัวนี้เลย
ใช่นี่พอแล้ว
กับหมูกรอบทอง
นี่ก็พอแล้ว
อืม
เนี่ยผงบาร์บีคิวชนิด
ผงบาร์บีคิว
จิ้มเข้าไป
โอ้โห
แล้วก็นี่เข้าไป อืม
ลองลองบ้างลองบ้าง นี่อ่า อือหือ
นี่เขาเรียกว่าเป็นสไตล์จีนกวางตุ้ง
หอมมาก อืม อืม
ให้เขาสับให้ดีกว่าไหม
อืม
อืม
อร่อยพี่
ใช่
สงสารผมแน่พี่
จะได้กินแบบแบบคนปกติบ้าง
<laughs> ได้ครับได้ ให้เชฟสับมาให้นะครับ อืม นอกจากจะหมูกรอบอร่อยน้ำส้มพิเศษก็เอาเรื่องนะครับ <laughs> คือเนื้อส้มแบบขึ้นมาปืดๆอืม จิ้มอะไรที่พี่อร่อยอ่ะขอเพิ่มได้ไหมพี่อันนี้
เอาเพิ่มนะเชฟ
น้ำจิ้มดีจริงโอ้โคตรเด็ดเลยอันเนี้ย
เดี๋ยวมีขายขายในออนไลน์ด้วยพริกเซี่ยงไฮ้ตามใจปรารถนา
โอ้ อืม อืมนี่เลยนี่เลยพี่ อ่า คือตั้งแต่รู้จักกับพี่เสกมานะครับผมบอกเลยว่า <laughs> อร่อยทุกอย่างที่พี่เขาทำคืออร่อยหมดเลย
แล้วแต่คนแหละแล้วแต่คนแหละบางทีมันก็
อ๋อมีใช่ไหมพี่มี
มีบ้าง
อ๋อแต่ผมอร่อยไง
มันก็ต้องมีมันต้องมีไม่เลี่ยนเลยเหรอ
ไม่เลยพี่ผมชอบมาก
เหรอ
ยิ่งมันๆนะผมแบบ ถึงใจพี่
โอ้
โคตรอร่อยอ่ะหนำใจมากวันนี้ นี่เราราดไป อือหือนะ อือหือ
ยังไม่ถึงครึ่งตัวเลยนะแน็ก
ยังไม่ถึงครึ่งตัวใช่ไหมพี่
ใช่
ดีแล้วครับผม <laughs> อุ้ยคือวันนี้ผมต้องบอกเลยว่ามันใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้มาก <laughs> คือแรกพี่เสกบอกหมูกรอบทองผมก็ยังไม่เห็นภาพไงคือคิดว่าแบบก็บางๆอะไรเงี้ยเหมือนหมูหันแบบแปดตัวก็ชิวๆใช่ไหมล่ะแต่วันนี้คือถ้าดูฝั่งนี้คุณจะรู้เลยว่าความหนาของมันอะเอลเบนขนาดย่อมๆประมาณนั้นเลยโคตรใหญ่ อื้อหือ
จัดจาน เติมเติม ไปเอา
โอ้
ไป
อืมอื้อหือ
เอามา
ส่วนนี้พี่ดูเหมือนว่าจะบางกว่า
นี่เนื้อเยอะ
ส่วนนี้เนื้อเยอะมันน้อยนี่ส่วนเนื้อเยอะนะครับผมเป็นแบบนี้นะ สรรสร้างเลือกได้เลยครับผมวันนี้อยากกินตัวไหน <laughs> เขามีให้คุณหนึ่งตัวนะครับ <laughs> อืม
ใช่ เรามานี่ของทีมงานเขาปะเนี่ย
โอ้โห น้ำมาไม่พักเลย <laughs> อร่อยอ่ะ
ทีมงานเขาเอาตังค์ให้เขาเหรอ วันนี้สงสัยกูจะได้ตังค์เลย
<laughs> มันก็มีบ้างมันอาจจะมีบ้างได้ตรงได้ตังค์อย่างเงี้ยมีบ้าง
มันมีบ้างเหรอ มันท้อได้เหรอ นี่
<laughs> อืม
กรวบเดี๋ยวกรวบกราบ
ปกติหมูกรอบทองเนี่ยพี่เอาทำกับเมนูอื่นไหมครับ
มีเดี๋ยวมีเปาบัน
มี
เป็นเบอร์เกอร์สไตล์ไต้หวัน
อ่าเปาบัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีวิธีทำให้อีกมา มาเลยเปาบัน
อืม อืมโอ้รสนี้ไม่เคยเห็นอ่ะนะครับแป้งมันโถพี่อืม
นี่เดลิเวอรี่ด้วย แป้งมันโถแต่ว่าสไตล์
ครับ
มันจะต้องเปิดอย่างนี้เนี่ย
อ่า
เนี่ยซอสนี่ก็จะเป็นอีกซอสหนึ่ง
เฮ้ย เราไปซอสอีกตัวหนึ่งเลย อืม อ่า
ชิ้น
อ๋อเป็นผักเป็นผัดมาด้วยนะครับผมผัดมาแล้วก็ผักสด
อ่าผัดด้วย อ่าสดใส่เป็น
อ๋อพริกเซี่ยงไฮ้
อ่าเป็นเหมือนเบอร์เกอร์ไต้หวันนะ
นี่เลย โอ้โหขอบคุณครับพี่
ยัดเข้าไป
โอ้โหเบอร์เกอร์ไต้หวัน
ใช้ ใช้คำว่ายัดนะเออ
อืมเฮ้ยอร่อยเพิ่มรสชาติไม่พอเพิ่มความอิ่มด้วย <laughs> โอ้โหเฮ้ยอร่อยนะ
กินมั่งกูก็ชอบเลย
อือ
เป็นไง
แน่นใช้ได้เลยพี่ <laughs> เอาพี่โอ้พี่พี่ทำเองไม่ใช่เหรอครับใจเย็นพี่
เอาเลยเอา เอาให้กูกินนะ
<laughs> โยนมากินไวไม่ได้เลย อืม อร่อยมากพี่
เออ
อืม ดูเลยคือตอนเนี้ยแบบเหมือนจะครึ่งตัวนะแต่ไม่ใช่นะครับผม <laughs> แบบนี้ถ้าสมมุติว่ามีคนมาสั่งอย่างเงี้ยพี่เนี่ยตัวหนึ่งอย่างเงี้ย
ก็ได้
เดลิเวอรี่ อย่างเงี้ยพี่พี่ส่งได้เหรอ
ก็ได้ ก็ส่งได้ไม่เห็นยากเลย
จริงเหรอ
ก็ห่อกระดาษไปแล้วก็ไปเลยก็เวลามีงานจัดเลี้ยงที่นี่เนี่ยเขาก็
ครับ
เนี่ยเขาสั่งทั้งตัว
กี่คนครับปกติงานเลี้ยงตัวหนึ่งอย่างเงี้ยพี่
ห้าหกสิบได้นะ
ห้าหกสิบคน แล้ววันนี้นั่งอยู่ตรงเนี้ยหัวเดียวนะครับตอนเนี้ยคู่กับพี่เสกนิดนึงอะ <laughs> เนี่ยมันจะไปหมดได้ยังไง
โอ้ยนั่นเอ้ย
<laughs>
มีเลี่ยนไหมถามจริง
วันนี้เลี่ยนอ่ะไม่กลัวผมกลัวอิ่มผมกลัวอิ่ม มันหนักแน่นเยอะมากนะครับ ถ้าลองคิดดูว่าซื้อโลนึงก็ตกขีดละเจ็ดสิบกว่าบาทนะถูกมากคุณภาพแบบนี้นะคุณ
สองขีดนี่ก็ร้อยกว่าบาทก็ราคาทั่วไปอ่ะ
อืม ครับ
นะ
แต่คุณภาพหมูไม่ทั่วไปนะครับผม
เอาแน่นอน
อ่า
เราต้องเราต้องหาเรื่องที่มันทำยากกว่า
<laughs> ทำยากก็มีใครเขาทำ
หาหาเรื่องเสียตังค์
<laughs>
แต่ผลลัพธ์มันออกมามันเราก็ภูมิใจมันนะ
อืม
เพราะว่ามันโอ้มันต่างจริงพี่ดีใจมากเลยนะ
อืม พี่อิ่มแล้วเหรอครับ
โอ้อิ่มนานแล้วครับ
โอ้อิ่มนานแล้วด้วย
ครับ
<laughs>
ดูมึงแดกกูก็อิ่มแล้วเนี่ย
อืม อืม
กูว่าได้ครึ่งตัวก็เก่งแล้ว
ใช่พี่ได้ครึ่งตัวก็เก่งแล้วครับวันนี้
ให้กล้องมาดูตรงนี้หน่อยนี่นี่หมดไปซีกแล้ว แต่ยังเหลือซีกหน้าอยู่เต็มแผงนะ
<laughs>
ถ้าหมดซีกนี้ก็สิบสองโลกว่า
ถ้าหมดซีกหนึ่งก็สิบสอง
ก็สิบสองโลกว่า
อ่าสิบสองโลใช่
แต่แนทนี่เขาบอกว่าเขาจะพยายามนะ
อืม <laughs> เราพูดตอนไหน
จริงนะกินหนักหมดครึ่งตัวนี่กูก็ว่าไม่อะ
อืม
ไม่รู้จะบรรยายยังไงละ
ใช่พี่มันไม่ได้เหมือนหมูหันคุณผู้ชมครับ
ไม่เหมือนคนละแบบคนละแบบ
ที่แบบว่ามันบางๆแล้วกินแบบง่ายๆแบบนั้น
คนละแบบ
คือมันมีความเนื้อด้วยนะครับมันเป็น layer มันหลายๆชั้นแล้วเวลากินอ่ะเราต้องใช้พลังค่อนข้างเยอะกว่า
ไม่ถ้ากินปกติไม่ต้องใช้เยอะหรอก
อ่าถ้ากินปกติอ่ะ
อันนี้มึงกินเยอะเกินไป
อ่าใช่ใช่
เออ
คือถ้าไอ้เรื่องทำสถิติเนี่ยมันก็การกินจุแล้วกัน
อีกเรื่องหนึ่ง
ความยากความง่ายเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปนะครับแต่ความอร่อยเนี่ยผมที่สุดอยู่แล้วนะครับผม อืม อืม
อ้าว
อ่า
นี่นี่ก็ของพี่เหมือนกัน G Formula
G Formula นะครับ
พวกเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารทั้งหมด
อ่า
กินแบบช่วยช่วยย่อยได้ด้วย
โอ้ ได้พี่
มีในตะกร้าด้วยนะเนี่ยแนทก็ปักให้พี่หน่อย
ขอบคุณมากเลยครับ โอ้ขอบคุณมากครับพี่โอ้ G Formula นะครับอ่า
มั่นใจตั้งแต่เม็ดแรก
อืม
หอมไหมหอม
อืม อืม
หอมก่อนเลย
หอมเฮ้ย
หอม
เหมือนกินไอ้นี่เลยพี่เห็ดทัฟเฟิลอ่ะ
เออ
<laughs> ใช่หรือเปล่า
สองเม็ดพอสองเม็ดพอ
อันนี้สามแล้วพี่
เอาชิบหาย
<laughs>
แดกเองก็ได้ พี่กินประจำอยู่แล้วไง
สองเม็ดนะครับผม โอ้โหหั่นอีกครึ่งตัวมาเลยครับพี่อ่ะอันนี้อันนี้เวอร์ไปอันนี้เวอร์ไป
อันนี้โกหกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> อื้อหือ
สะบัดครึ่งตัวดูหน้าเมียกูดิ
อืม
หน้าเมียมองมึงแล้วแบบใส่หัว พี่ต้อยใส่หัว ไม่เป็นไรเชฟ
อื้อหือ
อ่ะนะ
ขยันมากเลยครับ
นี่เชฟทำให้มึงแดกแล้วเนี่ย
อะไรอะพี่
อ่ะเชฟอธิบายหน่อย เป็นน้ำพริกวากิวครับ เอาจะ
น้ำพริกวากิวอันนี้คือมันเนื้อวากิวเลยนะตักให้ดูขึ้นแบบนี้
ชิมก่อนชิมก่อน
ชิมหมดเลยเหรอพี่
เดี๋ยวชิมให้หมดแล้วแหละเมื่อกี้มันก็ล่อพริกเซี่ยงไฮ้กูจะหมดอยู่แล้ว
อ่าลองเลยครับ อื้อหือ หอมมันเนื้อมากเฮ้ยตัวนี้อร่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเพิ่ม
ไม่เป็นไร
ต้องเพิ่ม <laughs> อันนี้ก็ไม่เคยเห็นอีกแล้วมันเนื้อเอามาทำกับน้ำพริกเหรอ
เอาอีกแล้ว
คืออะไรใหม่ๆแปลกๆเงี้ยพี่พี่ไปเอาสูตรมาจากต่างประเทศหมดเลยเหรอครับ
บางอย่างมันก็เป็นของเราที่เราคิดขึ้นมาใหม่
คิดเองวะอืม
อย่างหมูหันเนี่ยมันก็ไม่ได้สูตรแบบต่างประเทศนะมันเป็นสูตรของเรา
ครับ ครับ
เราไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครเลย แต่เนี่ยเราเราไปเรียนแบบเขา
ครับ
แต่ก็ด้วยสไตล์การปรุงก็ไม่เหมือนกัน
อืม
รสชาติไม่เหมือนกัน
อ่า
อ่าอันนี้ต้องบอกว่าเราไปเรียนรู้สูตรมาจากพี่กวางตุ้งเชฟโจ้เขาไปเรียนมา
อืม
ที่นู่นเลย
อืม
<laughs> ไม่แผ่ว จริงเนี่ยนั่งเฝ้าอยู่เนี่ยนี่เขากินยังไม่แผ่วเลยเนี่ย
กล้องเริ่มสั่นๆนะ
เมียเมียพี่ถามเขากินจริงเหรอ
หิวหรือเปล่า ไม่จริงเหรอ
ถามเขากินจริงเหรอ เนี่ยเนี่ยได้จานนึงแล้วเขาก็ได้ครึ่งตัวละ
เดี๋ยวพี่อันนี้มันยังไม่ขึ้นอีกเหรอ
ยังนู่นไงก็ดูดิเนี่ยเหลือแค่นี้เองเนี่ยเหลือจานเดียว
แค่นี้เอง
เออแค่นี้เอง
แค่นี้เองนะครับผมอืม
เออ
อืม
มานั่นด้วยนะจานนี้ด้วยป่ะ
อ่า
มา มามาเสิร์ฟ
อันนั้นมันไม่ใช่พี่มันเกินแล้ว
อ๋อเกินครึ่งตัวแล้วเหรอ
มันเกินแล้วพี่โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะอย่ากลัวสิ
ผมไม่ได้เพิ่งมากลัวพี่ ผมกลัวตั้งแต่มันออกตู้มาแล้ววันนี้อ่ะ <laughs> โอ้โห โคตรหนัก ไปเรื่อยๆนะกินแต่น้ำจิ้มไปนะอ้าว
หนังกรอบอยู่ไหมถามตรงๆฟัง
หนังกรอบอยู่ไหม ดูครับ เหมือนตอนแรกเป๊ะตอนแรกผมกินยังไงก็ตอนนี้ก็ยังอย่างนั้นนะครับ แล้วไม่ได้แบบทำเพื่อให้มันพยายามดูกรอบอ่ะคือมันกรอบจริงๆเลย
มันมันถ้ามันไม่กรอบมันก็
<laughs> ยังไงก็ไม่กรอบเลยพี่
นอกจากมึงปิดเสียงแล้วรีวิวอ่ะ เออ คราวหน้ามันกินเนื้อไหม
อืม เนื้ออะไรพี่
โทมาฮอกไง
ไอ้เนื้อเรายังไม่เคยเลย
นี่ไงแกะมาดิแกะมา เดี๋ยวพี่แมตช์หน้าอย่างที่คุยไว้
อืม ครับ
แมตช์วันนี้เอาหมูนี่กูว่ากูก็สุดละไปที่กรอบทองเนี่ยแม่ง
สุด ผมก็สุดแล้ว
หมูหันก็ไปละอ่ะเดี๋ยวที่พัทยาก็จะเป็นอันนี้เป็นหมูหันเก้ารสชาติกระเป๋าแบรนด์เนม
<laughs> ไอ้ ผมรอไปเลยทุยกระเป๋าสวยเนี่ยอันนี้ทำไงถึงได้พี่กระเป๋าใบนี้
ก็สั่งดิ อุดหนุนกูบ้างก็ได้
<laughs> ไม่ นึกว่านึกว่าซื้อหมูแล้วก็แถมให้
ก็ต้องซื้อหมูดิ
ใช่ไหมครับ
ใช่หมูหันเก้ารสไงนี่เลยทั้งกระเป๋านี่เลยไปเลย
อ๋ อ อ๋อซื้อหมูได้กระเป๋า เฮ้ยกระเป๋าสวยเนี่ย
แล้วดูงานในงานอย่างเนี้ยบเลยเห็นไหม
เฮ้ย
นี่เก้ารสชาติเดี๋ยวไปที่พัทยา
เก้ารสชาติ
แต่จริงๆตอนนี้ก็สั่งได้แล้วที่ตามใจปรารถนา สามพันห้าร้อย ก็ยังอยู่นะอันนี้หกพันเก้าร้อย
ครับ อ๋อ
จริงๆนี่แม่งทีแรกกะมาเนี่ยกะขายแบบกูกะขายแพงที่สุดในประเทศไทยนะ
ครับ
กูกะขายหมื่นกว่าบาท
โอ้
ไม่เป็นไรกูไม่ได้ขายทุกคน
เยอะ อ่า
อันนี้มันเหมาะสำหรับเป็นของฝากไง
อ
เป็นขอืงขวัญเอาไปให้แบบคนที่แบบเรานับถือมากๆ
ม ครับ
ถ้าแดกเอง สามพันห้าร้อย ก็พอแล้ว
อา
เออแดกกรอบทองไป
อา อาอยากลอง
เจ็ดเจ็ดร้อยแปดสิบ
อาเก้ารสชาตินี่คือแบบ
พอแล้ว ข้างในมันจะมี
มันที่ที่เดียวเก้ารสชาติเลยเหรอพี่
ไม่ไม่ไม่ถึงหรอกมันก็จะมีทั้งพวกเครื่องจิ้มให้ด้วย
อา อา
อ่าคือแต่ละชนิดเนี่ยมันรวมรสชาติจากทั่วโลก
ครับ
ให้ได้เก้ารสชาติขึ้นมา
อ๋อ
แต่ตัวหมูเองเนี่ยก็คัดแบบที่ดีที่สุดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
แต่แต่ความพรีเมียมคือตรงนี้เอาเก็บไว้ใช้ต่อได้
ของแรพรีเมียม
โอ้
สวยนะอยากได้เลยอะ
โปรเจกต์นี้แปดเดือน
ผมอยากได้กระเป๋าพี่แล้วก็เสื้อพี่นะตอนนี้ผมบอกเลย
มา คราวหน้า
โอ้โฮ อื้อฮือ
ลองยกลองแบกลองแบกลองแบกที่เอามาจากออสเตรเลียแล้วก็บ่ม
โอ้โฮหนัก
ไดเอทเอง
โอ้หนักมาก
อันนี้สามแหลกเองน้อยไปเอามามาอีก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 มาสามแหลกมาสามแหลกโชว์มาเลย
อันนี้อันนี้แหลกเดียวเหรอพี่
แหลกเดียวไง
ฮะ
เออ
ผมว่าแหลกเดียวก็อยู่แล้วนะ
เนี่ยนะอย่างเงี้ยสามแหลกเอาไหมเนื้อ
เนื้อ
เออ
ได้พี่เนื้อ
โอ้แม่งเอาด้วย
อยากลองเหมือนกันเนื้อผมเอาหมดอะพี่ของกินอะ
เออ แต่ว่าไม่หมดก็เหมือนเดิมนะ
หือ อันนั้นราคายังไงนะพี่
อ๋ออันนั้นเหรอโทโมฮอคชิ้นหนึ่งก็สามพันห้า
ใช่พี่ ถ้าถ้าแบบแหลกแบบนั้นอะ
แต่เมื่อกี้เนี่ยแบบเมื่อกี้ก็สามสามสามเท่าไง
สามเท่า
อ่า
หมื่นประมาณหมื่นอืม
หมื่นกว่าบาท
อ้าว
เออก็เอาไปสามแหลก
อ้าว
เออสามหมื่นกว่าเอง
อืม
โอ้ยแนทตัวอย่าง
ชิวชิว
เออ
เนี่ยวันวันเนี้ยผมโดนแน่ๆแล้ววันเนี้ยหนึ่งที <laughs> ไปโดนโทมฮอคอีกตอนนี้เหมือนพี่เสกกำลังถอนทุนคืนนะครับ
มึง มึงคิดดูนะ
<laughs>
กูรู้จักแนทมาเนี่ยกี่ปี
อ๋อ
แม่งไปร้านกูมากี่ครั้งกูไม่เคยได้เหี้ยอะไรกับแม่งเลยกูก็ต้องได้วันนี้แหละวะกับวันอื่นๆต่อไป
<laughs>
เออ เดินถือมาเลยนั่นน่ะครัวเดินถือมาหน้ากล้องเนี่ย
โอ้โหพี่
เออมาหน้ากล้องนี่หน้ากล้องนี่มาวางนี่วางนี่เลยเออนี่อย่างนี้เลย
หน้านี้นะครับ โอ้โห
นี่ เป็นไงนี่บางแหลกก็มีอยู่สี่ชิ้นบางแหลกก็มีสามชิ้นใหญ่หน่อยโอ้แต่ส่วนใหญ่จะสี่เว้ย
ใหญ่สุดยอดมากครับ
แต่มันดีอย่างที่มันไม่เลี่ยนเหมือนวากิว
ครับ
กินกินเป็นสไตล์เนื้อสเต็ก
อ่า
เหมาะ เพราะมันเนื้อแดงเยอะเนี่ยสามแหลกนี้ challenge หน้าเอาไหมดิวป่ะดิวป่ะจับมือดิวป่ะดิวป่ะบอกเชฟก่อนเลย ดิวไหมดิวไหมดิวไหมฮะ
สักสักแหลกนึงก่อนได้ไหมพี่
ให้กี่ rack วะเนี่ยกี่ rack นับดิอันนี้สี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองชิ้น
<laughs> คำนวณแล้ว
นี่สี่หมื่นสอง
อืม
สู้ดิสู้
ยกไปเก็บได้เลยพี่
ถามเชฟถามเชฟอะไรกูหน้าเชฟเนี่ยเนี่ยอ่านี่หมดนี่น้ำมันกิโลเนี่ย
ยกไปเก็บได้เลยพี่ เป็นไงล่ะได้ยินแล้วรู้สึกดีไหมคือเนี่ยพี่เสกรู้สึกดีเพราะเราอะเสียตังค์แน่นอน <laughs> ชอบใจด้วย
เอาไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
ความกรอบยังคงอยู่
นี่ก็ประมาณสองชั่วโมงกว่า
สองกว่าพี่ ยังไม่ถึงไหนด้วยไม่หมดเราชั่งชั่งกิโลยังไงนะพี่
เอามีอะไรเลยเอากุญแจรถมาก่อนจ่ายมา อ๋อฮะแดกไม่หมดจ่ายตังค์อ่ะดิ
เดี๋ยวพี่ ชั่งก่อนไหมชั่งชั่งก่อนว่าเหลือกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ อ๋อให้ตัดทอนด้วยเหรอ
จะได้มูลค่าได้ใช่
อ๋อ
<laughs> เนี่ยพี่เอากิโลไปชั่งก็ได้นะ
ไม่จะยอมตอนไหนดีกว่า
ตอนนี้เนี่ยพี่
ดูคนดูมานั่งยืนรอเห็นไหมให้กำลังใจเนี่ยคนดูมาให้กำลังใจอ่ะจะถอยอย่างนี้ได้ไง
ดู
เออ
วันนี้ไม่ไหวพี่เยอะมากพี่วันนี้
งั้นคราวหน้ามาไหมแก้มือไหม เมื่อกี้โทโมฮอค
ก็ โทมาฮอค
ปาร์ตี้โทโมฮอค
ก็คือวันนี้จ่ายแล้ววันหน้ามาจ่ายอีกรอบนึง
ใช่
อ่า
ต้องอย่างนั้นนี่ก็ไม่หมดไง
เข้ากับเข้ากับ
ตามกติกาไง
<laughs> ครั้งหน้าเราต้องวางแผนดีๆนะผมบอกเลย
เออ เออ
ครั้งหน้าต้องไม่เสียนะจริงๆ
เออ
อืม
โอ้แต่นี่ก็ยังแดกอยู่นะเนี่ย ก็ยังกูก็ยังไม่เห็นมึงเบาเลย
คือมัน คือมันกินได้พี่มันแต่ว่ามันแบบมันใช้เวลาไง
นี่ใช้คำว่ากินได้
ใช่มันเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ใช่
เรื่อยๆหมูหันกินง่ายกว่า
มันอาจจะไม่ไวเหมือนหมูหันใช่พี่
หมูหันกินง่ายกว่าอันนี้มันเนื้อมันหนาแล้วก็มันมันชิ้นมันใหญ่
ใหญ่ใหญ่จริง
เชฟเอาอะไรมาให้มึงอีกแล้วนัดโอ้โห มึงเอ้ยโอ้โหนัด challenge อีกแล้วขาปูทาราบะมาจากฮอกไกโด สิบสิบชุด
โอ้โหลูกขามันใหญ่ขนาดนี้เหรอเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ยกเลยหยิบยกเลยหนักไหมเอ้าโอ้
โอ้โห
โห
โหหนักมากนะ
นี่มาจากญี่ปุ่นเลยนะ เออ
โคตรหนักเลย อ่าพี่เสกหาเรื่องเสียตังค์ให้เราอีกแล้วนะครับผม
ไม่ไม่รู้ว่ากูจะได้หรือมึงจะเสียเอ อวันนี้มึงเสียกูแล้วล่ะถ้ามึงแดกไม่หมดอ่ะ
ไม่วันวันนี้ผมยอมเสียเลย
เอาไหมเนี่ยเอาไหม challenge ไหมนี่ได้
เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวไว้เราเอาคืนวันนี้เราเราจะเสียไง
อ่า
ไอเนื้อกับปูทาราบะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเพราะนั้นนี่ถ้าแต่ห้าตัวน้อยไปต้องสิบตัว
เอาคืน ฮะ
ต้องยี่สิบชุด
ฮะ เท่าไหร่อะพี่
อ๋อนี่
ถามราคาก่อนได้ไหม
อันนี้เท่าไหร่วะขายชุดละสองพันแปดนี่ไงห้าหมื่นหก
ห้าหมื่นหก
เอง
เอง
อืม
เอง
เออ
เองเลยอะเอง
เพราะเวลามึงไปแดกร้านอื่นเขาอะเข้าร้านบุฟเฟ่อะมึงแดกเขาจะร้านเจ๊งเลย อันนี้มึงมาเจอวัตถุดิบแพงๆเงี้ยลองดูดิมึงจะกินหมดไหมอ่ะเออ
เอาแล้ว เหมือนเวรกรรมเริ่มตามเราทันแล้วน็อต
ไป
ขอบคุณนะครับโอ้โหก็เอามาให้ดู
เออ เอามาให้ดูกูท้าเลย
ว่า
กูท้าเลยเนี่ยอันนี้แพงกว่าเนื้ออีกหมูนี่แม่งถูกสุดแล้ว
ได้พี่ได้
เอากุญแจรถเอาหลงโจ๊ะไปจำนำ
อ่าวันนี้รถกูไปแล้วนะ
จำนำก่อนจำนำก่อน
น็อตวันนี้ก็รถรถกูก็
ทะเบียนมาป่ะเนี่ย
กลับด้วยนะ
ทะเบียนทะเบียนอ่ะทะเบียนอ่ะ
ทะเบียนพร้อมทะเบียนแหละพี่
ของทะเบียนเนี่ย
ไปเลย
จำนำไว้ก่อนไม่มีทองเทิงอะไรไหมอ๋อนี่ดีกว่าไอ้รถขึ้นไป
อันนี้ โอ้ยเราขึ้นไปเหรอพี่
อันนี้ปลอมกูรู้นี่นี่อันนี้ชัวร์ไม่มีไฟแนนซ์แน่นอนนี่พระพุทธชินราชด้วยนี่เลี่ยมทองนี่
พี่
เห็นไหมเนี่ยของแท้
ปลอมพี่
ไม่ปลอมหรอกกูจับน้ำหนักกูรู้กูดูเป็นทองอ่ะกูดูเป็นกูดูเป็น
ปลอมคนนี้อย่าเลยพี่
เออเนี่ยนี่ประมาณสิบบาท
ไป ไปเถอะพี่งั้นเราก็ไปลงรับจำนำมันเถอะพี่
ห้าบาทห้าบาทสิบบาท ไม่ต้องหรอกนี่กูจำให้เองเออ
ไป โอ้ยพี่จำยี่เหรอ
เดี๋ยวกูโอนให้ส่วนที่เหลือเดี๋ยวกูโอนให้เลย
พี่จำยี่โอ้
ส่วนที่เหลือเออ
โอนให้เลย
เอาบาทเท่าไหร่อ่ะเออ
ผมขอบาทละห้าหมื่นได้ไหมพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยกูซื้อใหม่ยังบาทห้าหมื่นแม่ง
คิดเผื่อคิดเผื่ออนาคต โอเค
เดี๋ยวให้เชฟเขาไปชั่งไหมว่าเหลือกิโล
ได้พี่ให้เชฟเขาชั่งแล้วเราก็
จะได้รู้ว่าวันนี้กินไปเท่าไหร่
มาคิด
อ่า
ราคาดีกว่าพี่
เออ
มาครับผมตอนนี้เรามาชั่งกิโลแล้วนะครับในส่วนที่เหลือของเราวันนี้ว่าผมจะโดนปรับกี่บาทแล้วก็เรากินไปทั้งหมดกี่กิโล
เมื่อกี้เชฟเขาบอกแล้วชั่งมา
ครับ
สิบสองโลครึ่ง
สิบสองโลครึ่งเนี่ยก็ทำให้เห็นนะครับว่าสภาพเรา
ก็ครึ่งตัวพอดีเลย
ครึ่งตัว
ที่ที่แน็กวางตัวเองไว้เพราะว่าอันนี้มันคือส่วนที่ที่เป็นข้อนไง
ประมาณ ครับ
ที่ชั่งเนี่ย
โอ้ยสิบสองโลครึ่งวันนี้ก็สมควรแล้วแหละครับที่หลังจากนี้ไปเราจะโดนนะครับผมก็สิบสองโลครึ่งมันมันก็มันเยอะมากนะครับวันนี้มันไม่ง่ายเลยจริงๆ
เออ ก็สมควรแล้วที่จะแดกเหมือนคนปกติทั่วไป ถ้าแดกเหมือนคนปกติมันก็ไม่ต้องเสียตังค์เยอะขนาดนี้
อ่า
อ่า
ใช่ครับ
แต่นี่มันคือ challenge นะไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรนะครับอย่าคิดมากเขา
อ่า challenge ครับผม ครับ อ่าใช่แล้วก็เรื่องเก็บตรงเก็บตังค์ก็อย่าไปคิดมากนะครับก็เป็น challenge เฉยๆนะครับเป็นพูดเอา content นะครับผม
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่เก็บตังค์ครับ
อ๋อ ได้กุญแจรถคืนเนี่ย
เฮ้ยกุญแจรถกูอยู่ไหนวะ
เออเรียบร้อยแล้วไปแล้ว
เรียบร้อย ไป
ขับไปแล้ว
ไปแล้วก็
ขับไปแล้วขับไปแล้ว
วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับร้านพี่เสกนะตามใจปรารถนานะครับผมแล้วก็สาขาใหม่เร็วๆนี้เดี๋ยวข้างหน้าผมจะไปกินพาไปกินหมูหันเก้ารสนะครับผมก็
พัทยาเขาพระตำหนัก
จะตามไปอ่าพัทยานะครับผมก็รอติดตามกันได้เลยครับขาปงขาปูอย่างเงี้ยเนื้อนะครับผมก็เดี๋ยวไปให้หมดเลยครับผม
คราวหน้าเอางี้
ครับ
เพื่อเป็นความยุติธรรม
ครับพี่
วางเงินก่อนแดก
โอ้โห ก็คือจะมาหาพี่ครั้งหน้าต้องกดเงินมาวางด้วย
วางเลยเงินสด
อ่าได้ได้ก็เดี๋ยวผมโอเคโอเค
นะ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงมาขึ้นราคาทองกับกูอีก แม่งกูไม่ใช่หลงจูนะเออ
ได้พี่วันนี้ก็ขอบคุณพี่เสกมากเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเอ่อเปิดตัวนะหมูกรอบทองตัวใหม่ของพี่เสกนะครับผมก็ตามกันมากินได้ลิงก์แฟนเพจร้านเดี๋ยวแปะไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับตามใจปรารถนานะครับผมตามกันมากินเยอะๆนะ เอฟ ซี ครับก็เดี๋ยวแวะไปให้หมดทุกที่พี่เปิดที่ไหนผมไปที่นั่นผมรักพี่อยู่แล้ว
ก็ไม่เป็นไร
รักพี่ตลอดไป
เอาเงินสดมาเยอะๆ
เอาเงินสดมา <laughs> ก็เจอกันครับ เอฟ ซี วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ แต่ถ้าให้พูดกันนะพี่ชิ้นใหญ่เนี้ยถ้าสมมติว่าเลาะเฉพาะหนังนะหนังล้วนมาให้ผมเลยอย่างเงี้ยหมดนะ
แล้วกูจะขายใครอ่ะแล้วกูจะขายใคร
หมดแล้วไม่พอด้วยนะ
แม่มึงแดกแต่หนังก็ส่วนที่ส่วน
<laughs> คือหนังโคตรดีจริง
ส่วนที่หัวใจหลักไปซะแล้ว
<laughs> หัวใจหลักอะไรคือสาเหตุที่ทำให้พี่คิดว่าผมจะกินวันนี้หมด
ก็มึงบอกว่ามึงมั่นใจ
<laughs> มั่นใจตอนไหนอะ